ข้อ 3 นะคะ เป็นเกี่ยวกับคำสั่ง move ค่ะ move นะคะ เป็นคำสั่งในภาษา assembly ใช้สำหรับคัดลอกข้อมูลจากต้นทางไปยังปลายทาง โดยที่ค่าเดิมของต้นทางค่ะจะไม่เปลี่ยน การทำงานของคำสั่ง move นะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนค่ะ ขั้นแรกก็คือการดึงคำสั่งค่ะ ขั้นนี้นะคะ Control Unit เนี่ยจะส่งสัญญาณไปยัง program counter เพื่อดึงที่อยู่ของคำสั่ง แล้วก็ส่งสัญญาณ Control ไปยัง Memory เพื่อดึงคำสั่ง move ค่ะมาเก็บไว้ใน IR อธิบายเพิ่มเติมนะคะ Control Unit ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของ CPU ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของคำสั่ง move ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ก็คือการถอดรหัสค่ะ ขั้นนี้ค่ะ Control Unit จะถอดรหัสคำสั่ง เพื่อระบุว่าเป็นการดำเนินการแบบ move ค่ะ แล้วก็ระบุ register ต้นทางค่ะ ก็คือ R3 แล้วก็ register ปลายทางก็คือ R2 แล้วก็ทำการสร้าง Control Signal ค่ะ ขั้นที่ 3 นะคะ ก็คือการปฏิบัติคำสั่งค่ะ ขั้นนี้ Control Unit จะส่งสัญญาณ Read Enable ไปยัง Register ต้นทางค่ะ เพื่อเปิดอ่านข้อมูล แล้วก็ส่งข้อมูลต้นทางผ่าน Data Bus เสร็จแล้วก็จะส่งสัญญาณ Write Enable ไปยัง Register ปลายทาง เพื่อ Copy ข้อมูลค่ะ ตัวอย่างผลลัพธ์การทำงานนะคะ อันนี้เป็นก่อนใช้คำสั่ง move นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหลังใช้คำสั่ง move แล้ว Register ต้นทางของเราก็คือ R3 ค่ะ Register ปลายทางคือ R2 และเมื่อใช้คำสั่ง move นะคะ Register ปลายทางเนี่ยจะเปลี่ยนค่าไปตาม Register ต้นทางก็คือเปลี่ยนเป็น 1101 ค่ะ ก็คือตามตัวนี้ แล้วก็ Register ต้นทางนะคะ R3 เนี่ยมันจะมีค่าคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ก็คือเป็น 1101 เหมือนกัน ส่วนอันนี้นะคะเป็นการจำลองการแสดงคำสั่งค่ะ ตรงนี้นะคะหมายถึงว่าเราแสดงคำสั่งอะไร แล้วก็อันถัดไปเป็น source นะคะ อันถัดไปเป็น destination ค่ะ อันนี้เรามาลองใส่เลขนะคะ อันนี้เป็นก่อนสับสวิตช์นะคะ ตรง R2 หรือว่า destination เนี่ยมันจะยังไม่มีเลขอะไรรันเข้ามาค่ะ แล้วพอเราสับสวิตช์แล้ว R2 ที่เป็นปลายทางเนี่ยค่ะ จะคัดลอกค่าจากต้นทางมาก็คือ 1101 ค่ะ แล้วก็ค่าต้นทางเนี่ย R3 นะคะ จะมีค่าเป็น 1101 คงที่ค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้ก็เป็นประโยชน์หลักของคำสั่ง move นะคะ ก็คือเราสามารถคัดลอกข้อมูลจากตำแหน่งหนึ่งไปยังตำแหน่งหนึ่งได้โดยที่ไม่กระทบข้อมูลต้นทางค่ะ ขอบคุณค่ะ